Yeah. Ay. It's why I be gang. Gang, gang, why I be gang. กูยังเป็นคนเดิมตั้งแต่วันแรกที่เดินทาง ใช้ชีวิตกับแก๊งพร้อมกับ racks ที่เพิ่มมา Yeah, I've got my man เงินจากเพลงเป็นแสนพวกกูยังไม่แพ้เพราะจากวันแรกมันเกินคาด ใครแม่งจะไปคิดว่าจะมาอยู่ตรงนี้ จากรองเท้าแต่จอแดนประดับบนตีน โทษทีที่พวกกู flex สัสๆเพราะกูเคยเจ็บมันหนัก กูเลยมีแค่คนจริงที่แม่งยังอยู่ตรงนี้ <laughs> คนแม่งบอกกูเปลี่ยน ทางที่พวกกูเบี่ยง โทษที่ว่าไอ้น้องกูรู้ว่าทางนี้พวกกูเสี่ยง เพลงที่พวกมึงเหยียดและกูคือคนที่พวกมึงเกลียด มึงมองดูกูตอนนี้ดิมึงจะเอาอะไรมาเทียบ แก๊งกูคงทนยิ่งกว่าเหล็กไหล กูผ่านร้อนผ่านหนาวกูผ่านความเจ็บใจ yeah ไอ้พวกที่แม่งไม่จริงกูเลยไม่เก็บไว้ แก๊งกูกลายมาเป็น star ที่มึงไม่อาจจะเป็นได้ กูอยู่กับแก๊งตั้งแต่ไม่มีอะไรจะกินจากที่ไม่มีอะไรจะดีจนวันนี้กูแม่งได้ทุกอย่าง เงินจากแบงค์ที่แม่งยังวิ่งเข้าในบัญชี กูบอกกับพี่กูก่อนหน้านี้ว่าวันข้างหน้ากูจะกลายเป็นดาว จนถึงวันนี้กูยังเป็นคนเดิมกับพี่กู และน้องกูยังคงเติมกับบ้องตัวเดิมที่สูบ เงินจากเพลงแม่งวิ่งเข้ามาไม่หยุดและกูไม่ได้สนเรื่องที่มึงพูดกูให้ผลงานกูพิสูจน์แต่วันแรกที่เดินทางใช้ชีวิตกับแก๊งพร้อมกับ racks ที่เพิ่มมา Yeah, I've got my man เงินจากเพลงเป็นแสนพวกกูยังไม่แพ้เพราะจากวันแรกมันเกินคาด ใครแม่งจะไปคิดว่าจะมาอยู่ตรงนี้ จากรองเท้าแต่จอแดนประดับบนตีน โทษทีที่พวกกู flex สัสๆเพราะกูเคยเจ็บมันหนัก กูเลยมีแค่คนจริงที่แม่งยังอยู่ตรงนี้
กูเดินทางมาตั้งนานตั้งแต่ไม่มีอะไร กูยังอยู่กับแก๊งและจะไม่ทิ้งมันไป กูยังเป็นคนเดิมและกูยังคงเติม นับตั้งแต่ตอนนี้และไปจนถึงวันตาย เพื่อนกูเท่านั้นที่รู้ เพื่อนกูเท่านั้นที่อยู่ในตอนที่กูแย่ที่สุด และพวกมึงก็ยังมีกู ชีวิตมันไม่ง่าย ตอนมึงทำมันได้ บางคนอยู่กันได้ บางคนก็ไม่ใช่ เพราะกูไม่สน เพราะกูไม่แคร์คำพูดทิ่มแทง กูจะไม่ยอม กูจะไม่พอ แม้กูสิ้นแรง
กูอยู่ในเมืองที่มีแต่มลพิษเอ้ย เพลงนำพากูมาทางนี้ บอกกับพ่อแม่ดูแลตัวเองให้ดี ขอโทษครับที่เป็นลูกที่ไม่ดี แม้ว่าผมจะไม่ได้มีเท่าใคร ขอบคุณครอบครัวที่คอยเข้าใจ มีเสียงดนตรีที่พาลองไปต่อยกับเพื่อนกูได้ถ้าพวกแม่งของใจไลวอล ที่กูพูดและกูทำได้จริงกูไม่ได้โม้ อะไรที่กูไม่มีหรือที่มันไม่จริงกูไม่โชว์ พวกที่แม่งไม่จริงกูไล่พวกแม่งไปให้พ้น ไล่พวกแม่งไปให้พ้น
กูยังเป็นคนเดิมตั้งแต่วันแรกที่เดินทาง ใช้ชีวิตกับแก๊งพร้อมกับ racks ที่เพิ่มมา Yeah, I've got my man เงินจากเพลงเป็นแสนพวกกูยังไม่แพ้เพราะจากวันแรกมันเกินคาด ใครไม่จะไปคิดว่าจะมาอยู่ตรงนี้ จากรองเท้าแต่จอแดนประดับบนตีน โทษทีที่พวกกู flex สัสๆเพราะกูเคยเจ็บมันหนัก กูเลยมีแค่คนจริงที่แม่งยังอยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันแรกที่เดินทาง ใช้ชีวิตกับแก๊งพร้อมกับ racks ที่เพิ่มมา Yeah, I've got my man เงินจากเพลงเป็นแสนพวกกูยังไม่แพ้เพราะจากวันแรกมันเกินคาด ใครไม่จะไปคิดว่าจะมาอยู่ตรงนี้ จากรองเท้าแต่จอแดนประดับบนตีน โทษทีที่พวกกู flex สัสๆเพราะกูเคยเจ็บมันหนัก กูเลยมีแค่คนจริงที่แม่งยังอยู่ตรงนี้